ตัวอย่างนะครับ จงเขียนกราฟของสมการต่อไปนี้ลงบนพิกัดฉากเดียวกัน สังเกตครับให้เขาให้ลงบนพิกัดฉากเดียวกันครับ ดูนะครับ ตอนแรกคือ y เท่ากับ x y เท่ากับ 2x ลบ 2x เท่า 4x 4x อะไรนะครับลบ 2y นะอันนี้ข้อ 4 ข้อ e นะครับตัวนี้ ลองดูนะครับ จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยทุกตัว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 นะครับดีกรีของ x y เป็น 1 หมด เพราะนั้นเป็นสมการเส้นตรง ผมก็เริ่มเลยนะครับ ข้อ A ผมก็เริ่มหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน x ทำไมครับ แทน y เป็น 0 ถูกไหม y เป็น 0ปั๊บแก้สมการออกมาได้ x เป็นอะไรครับ ได้ x เป็น0นะมาละ ถัดไปครับ ถัดไป จุดตัดแกน y แทน x เป็น0เนี่ยแทนลงไปเลยนะครับในสมการแทน x เป็น0ปั๊บได้ y เป็น0มันได้มา 2 จุดละ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ลงจุด 2 จุด x 0 y 0ปรากฏว่ามันเป็นจุดเดียวกัน เป็นจุดเดียวกัน เพราะนั้น เราไม่เอา เราก็ไปหาจุดใหม่ โอเคนะครับ ไปหาจุดใหม่ก็ไปหาอะไรครับ แทน x เป็น 1 ดู x เป็น 1 ได้ y แล้วครับ ได้ y เป็น 1 อย่างเงี้ย เราก็เลยได้มา 2 จุด โอเคนะผมก็ลงกราฟเลยครับ จุด 0 0 อยู่ตรงไหน อันนี้เป็น 1 นะครับ อันนี้เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 นะครับ ตัวนี้ก็ลบ 1 ลบ 2 ลบ 3 ลบ 4 1 2 3 4 ลบ 1 ลบ 2 ลบ 3 ลบ 4นะครับ จะลงกราฟตัวนี้ก่อนนะครับ ลงกราฟ y เท่ากับ x ลงก่อนนะครับ จุด 0 0 ครับ จุด 0 0 อยู่ตรงไหน จุด 0 0 ก็อยู่ตรงนี้ครับ จุด 0 0 อยู่ตรงนี้ 1 1 ครับ 1 1 1 1 ครับ นี่ครับอยู่ 1 1 อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับผมก็ลงกราฟเลยนะครับ ได้จุด 2 จุดแล้วนะครับ จุด 2 จุด นะครับ จุด 2 จุด ผมก็ลากเส้นเลย นี่ครับก็เป็นกราฟของ y เท่ากับ x กราฟตัวนี้คือกราฟ y เท่ากับ x ครับ ถัดไปนะครับ ข้อ b บ้างข้อ b ข้อ b แทน x เป็น 0 ลงไปในสมการ x เป็น 0 ครับ ลองดูนะครับ x เป็น 0 x เป็น 0 นะครับ มันก็เลยได้ y เท่ากับอะไรครับ y ก็เลยเท่ากับ 0 ไปด้วย y ก็เลย 0 ไปด้วย ถัดไปนะครับแทนพอเราแทน y เป็น 0 x ก็เป็น 0 อีก ก็แปลว่ามันได้จุดเดียวกัน จุดตัดแกน x แกน y อันเดียวกัน ก็เลยไปหาเพิ่มมาอีก 1 จุด ขอ 1 แล้วกัน เอาตัวเลขอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าขอให้คำนวณง่าย x เป็น 1 ครับ ผมก็แทนค่า x เป็น 1 ลงไปในสมการ ก็เลยได้ y เท่ากับ2นะครับ ก็เลยได้จุด 1 2โอเคมันก็มีจุดตัดมาละ ได้ 2 จุดนะครับ 0 0 0 0 ก็ที่เดิมครับ 0 0 ที่เดิมครับ แล้วก็ x เป็น 1 y เป็น 2 x เป็น 1 y เป็น 2 x 1 y 2 ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ x 1 y 2ผมก็วาดกราฟเลยนะครับ ได้ 2 จุดแล้วผมวาดกราฟแล้ว นะครับกราฟผมก็มาอย่างนี้เลยนะครับฟืดมานี่ เนี่ยกราฟตัวนี้กราฟเส้นนี้ก็คือกราฟ y เท่ากับ 2x โอเคถัดไปครับ ลบ 2y เท่ากับ 4x ผมก็หา 0 0.0 นะครับ x เป็น 0 พอ x เป็น 0 ผมแทนค่าลงไปเนี่ย ปึ๊บ x เป็น 0 ปั๊บได้ลบ 2y เท่ากับ 0 แปลว่า y ก็เป็นเท่าไหร่ด้วย ก็เป็น 0 ด้วยโอเคนะครับ 0 0 แทน y เป็น 0 x ก็เป็น 0 อีกจุดตัดแกน x แกน y จุดเดียวกันผมก็เลยไปหามาอีก 1 จุด หาเพิ่มครับอะไรก็ได้นะครับแต่ผมก็ใช้ตัวเลขที่มันง่ายๆ x เป็น 1 เพราะผมแทน x เป็น 1 ลงไปในสมการตัวนี้ x เป็น 1 นะครับ x เป็น 1 มันจะได้ลบ 2y เท่ากับ 4 ลบ 2y เท่ากับ 4 ลบ 2y เท่ากับ 4 ใช่ไหม แปลว่าอะไรครับ y ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ4หารด้วยลบ2ก็เท่ากับลบ2 y ก็เลยกลายเป็นลบ2โอเคนะครับตัวนี้ก็เลยได้ y เป็นลบ2ออกมา2จุดละ2จุดนะครับ0 0 0 0 0 0เหมือนเดิมครับจุดเดิมจุดเดิมจุดตัดแกน x แกน y จุดเดียวกัน x เป็น 1 y เป็นลบ2ครับ x เป็น 1 y เป็นลบ2 x เป็น 1 y ลบ2อยู่ตรงนี้นะครับก็อยู่นี้ เจอกันตรงนี้นะครับผมก็ลากเส้น2จุดนะครับ จุด0 0อันหนึ่งแล้วก็จุด x ลบ1 y 2ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นเส้นนี้ชื่ออะไรเส้นนี้ชื่อของมันคือข้อ c นะครับลบ 2y เท่ากับ 4x โอเคนะครับถัดไป นะครับ ข้อ d y บวก4เท่ากับ 2x y บวก4เท่ากับ 2x ครับ หาจุดตัดครับ จุดตัดแกน x จุดตัดแกน x นะครับก็แทน y เป็น0ลงไปในสมการ y เป็น0นะครับสังเกต y เป็น0 y เป็น0นะครับ y เป็น0ก็ได้เท่าไหร่ครับ0บวก4เท่ากับ 2x ก็เลยได้4เท่ากับ 2x ก็แปลว่า x เท่ากับ4ส่วน2แปลว่า x เท่ากับ2 x เป็น2นะครับ นั้นผมก็ได้ว่า x เป็น2ถัดไปนะครับ แทนอะไรแทน x เป็น0บ้างครับแทน x เป็น0 x เป็น0นะครับ x เป็น0 x เป็น0นะมันจะได้ y บวก4เท่ากับ2คูณ0แปลว่า y บวก4ก็เท่ากับ0แปลว่า y เท่ากับลบ4 y เป็นลบ4ลบ4โอเคนะเรียบร้อย2 0ครับไปพิกัด2 0 x เป็น2 y เป็น0อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ x 2 y 0ถัดไป0ลบ4 x เป็น0 y เป็นลบ4ก็อยู่ตรงนี้ x 0 y ลบ4นะครับ2จุดแล้วครับ ผมก็วาดเส้นนะครับ ลากกราฟนะครับ ปื๊ดเนี่ยนะครับตัวนี้กราฟที่เกิดขึ้นตัวนี้ก็คือกราฟของอะไรครับ กราฟของ y เท่ากับy บวก2ไม่ใช่ y เท่ากับ
ผลการค้นหาอันดับแรก
y อะไรครับ y บวก4เท่ากับ 2x นะครับ ข้อ e ครับข้อสุดท้ายข้อ e ข้อ e นะครับข้อ e ข้อ e ไอ้นี่ x บวก y ลบ5เท่ากับ0 x บวก y ลบ5เท่ากับ0ครับก็หาจุด x บวก y ลบ5เท่ากับ0ครับ X แทน y เป็น0ปั๊บ y เป็น0ครับลองดูครับ y เป็น0 y เป็น0 x บวก0ลบ5เท่ากับ0แปลว่าอะไรครับแปลว่า x ลบ5เท่ากับ0แปลว่า x เท่ากับ5 x เท่ากับ5นะครับ x เท่ากับ5ปึ๊บ ถัดไปนะครับ x เป็น0บ้าง x เป็น0 y เป็นอะไรครับ x เป็น0 x เป็น0 0บวก y ลบ5เท่ากับ0ก็ได้ y ลบ5เท่ากับ0ได้ y เท่ากับ5 5นะครับ5 5 5 0กับ0 5ครับ5 0กับ0 5 5 0อยู่ใน5 5 5 5 5อยู่ตรงนี้5นี่นะครับ5ถัดไป0 5ครับ x เป็น0 y เป็น5นี่ y เป็น5อยู่ตรงนี้5นะครับอยู่นี่ ผมได้2จุดแล้วผมก็ลงกราฟ เนี่ยครับลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับสิ่งที่ผมอยากให้เราเห็นจากตัวอย่างตัวเนี้ย สิ่งที่อยากให้เห็นจากตัวอย่างตัวนี้นะครับที่ผมลงบนพิกัดเดียวกันเนี่ยก็คือว่าอะไรก็คือว่าดูสมการตัว A กับตัว B นะครับตัว A กับตัว B จะเห็นว่าอะไรครับสัมประสิทธิ์หน้าเนี่ยตัวนี้มันเป็น1อันนี้หน้านี้มันเป็น2โอเคนะครับเส้นตัวไหนมันอยู่ไหนครับเส้นมันอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับกับตัวนี้จะเห็นว่ามันเป็น2กราฟมันก็จะสูงกว่า โอเคนะครับคราวนี้เวลาดูสัมประสิทธิ์มันต่างกันตัวนี้ หน้า x เป็นลบหน้า y เป็นบวก เนี่ยหน้า x หน้า x เป็นบวกหน้า y เป็นลบเนี่ยครับตัวแปรมันต่างกัน กราฟมันก็จะเป็นลักษณะ ตัวไหนนะครับอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ กราฟมันก็จะเอียงข้างเห็นไหม สองอันเนี้ย มันเอียงไปทางด้านขวามืออันนี้เอียงไปชี้ไปทางด้านซ้าย มันเกี่ยวข้องกับความชันนะครับ สังเกตครับกราฟที่เอียงไปทางด้านขวามือมีอะไรครับมี A มี B แล้วก็มี D เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า x กับ y มันเครื่องหมายเดียวกัน เวลามันย้ายข้างมาอยู่คนละข้าง แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ ตัว c กราฟตัวนี้กับกราฟตัวนี้ เห็นไหมครับ มันคือกราฟตัว c ตัวนี้ กับกราฟตัวอะไรครับ กราฟตัวนี้นะครับ จับย้ายข้างไป x กับ y มันเครื่องหมายคนละอันครับ กราฟมันก็เลยแบบชี้ไปอีกข้างเขาเรียกว่าความชันเป็นลบ โอเคนะครับตัวนี้ผมลืมเขียนชื่อ ตัวนี้มันคืออะไรครับ x บวก y เท่ากับ5โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างถัดไป